สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูพลอยมีคลิปสอนเสริมภาษาไทย เป็นการรู้จักชื่อสระและการอ่านออกเสียงสระนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระอะกันค่ะ เรามารู้จักชื่อสระกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะรู้จักชื่อสระอะค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเสียงของสระอะจะออกเสียงว่ายังไงนะคะ สระอะออกเสียงว่าอะ อีกหนึ่งครั้งค่ะเด็กๆ ออกเสียงว่าอะ เรามาฝึกสะกดคำกันค่ะ คุณครูพลอยมีพยัญชนะให้เด็กๆหนึ่งตัวนะคะ กอไก่ค่ะ และคุณครูมีสระให้เด็กๆอีกหนึ่งตัวนะคะ สระอะค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพยัญชนะบวกสระคำนี้จะอ่านว่าอะไรค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่า กะ สะกดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กออะกะ อีกหนึ่งรอบค่ะ กออะกะ คำนี้อ่านว่า กะ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูข้อนี้กันค่ะ คุณครูมีพยัญชนะให้เด็กๆนะคะ คือปอปาค่ะ ปอปาออกเสียงว่าอะไรคะ ปอค่ะ เก่งมากค่ะ คุณครูมีสระค่ะ สระอะไรคะ สระอะค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้อนี้จะอ่านว่าอะไร เด็กๆอ่านให้คุณครูฟังสิคะ พร้อมกันค่ะ ปอ อะ ปะ ปอ อะ ปะ เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า ปะ นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อ คุณครูมีพยัญชนะ ตอเต่า ตอเต่าออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆ ออกเสียงว่า ตอ คุณครูมีสระ เช่นเคยค่ะ สระอะนั่นเองค่ะ เด็กๆลองอ่านข้อนี้ให้คุณครูฟังสิคะ อ่านได้กันไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูนะคะ ตอ อะ ตะ อีกหนึ่งรอบค่ะ อ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ ตอ อะ ตะ คำนี้อ่านว่า ตะ นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราได้ลองอ่านกันไปแล้ว ต่อไปเรามาฝึกทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูมีพยัญชนะให้เด็กๆก็คือ จอจานค่ะ จอจานออกเสียงว่าอะไรคะ จอค่ะ คุณครูมีสระค่ะ เหมือนเดิมเราเรียนเรื่องสระอะคุณครูก็มีสระอะให้เด็กๆนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองช่วยคุณครูอ่านสิคะว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไร ติ๊กตอก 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 ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า จอ อะ จะ อ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ จอ อะ จะ มีใครอ่านข้อนี้ได้บ้างไหมเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คุณครูมีพยัญชนะ มอม้า เอ๊ะ มอม้าออกเสียงว่าอะไรนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงว่า มอ เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูมีสระ อะ แล้วข้อนี้อ่านว่าอะไรนะ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านหน่อยค่ะ ติ๊กตอก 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 ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เอ๊ะ มีใครอ่านได้ไหมคะ คำนี้อ่านว่า มะ มะ สะกดตามคุณครูนะคะ มอ อะ มะ อีกหนึ่งรอบค่ะ มอ อะ มะ คำนี้อ่านว่า มะ มีใครอ่านข้อนี้ได้บ้างไหมเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะเด็กๆ คุณครูมีพยัญชนะ ทอทหาร ทอทหารออกเสียงว่าอะไรนะ มีใครตอบคุณครูได้บ้างไหมเอ่ย ออกเสียงว่า ทอ นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ทอทหารออกเสียงว่า ทอ คุณครูมีสระตัวเดิมอีกแล้ว สระอะ นั่นเองค่ะ เอ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านหน่อยสิคะว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไร ติ๊กตอก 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 ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ มีใครอ่านข้อนี้ได้บ้างไหมเอ่ย ข้อนี้อ่านว่า ทอ อะ ทะ ทอ อะ ทะ คำนี้อ่านว่า ทะ ใครอ่านข้อนี้ได้บ้างไหมเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูพลอยขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ